เอาละครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านหอยขมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PlayzMaker จี วี ที นะในครั้งนี้เรามาเล่น inFAMOUS Second Son นะครับผมซึ่งเราเปลี่ยนบรรยากาศมาเล่นเกมแบบนี้บ้าง ซึ่ง ผมเนี่ยหายไปนานมาก ผมผมเข้าโรงพยาบาลนะครับช่วงนี้ก็เลยไม่ได้ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่ก็นี่หายดีแล้วก็เลยมาลงให้ดูนะซึ่งเกมที่ผมลงไปแต่ละคลิปในช่องนี้ยังลงแค่ไม่จบสักเกมเลย <laughs> เศร้า เพราะดีโอก็ยังเป็น ดี แอล ซี ยังไม่จบเลยนะเนี่ย เจ็ดปีก่อนหน้านี้มีกลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่งที่มนุษย์เรียกว่าคอนดริต เป็นคนที่ใช้พลังเป็นอาวุธชีวภาพและตัวอันตรายหรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้ คนที่คอยปกป้องเราเขาเรียกพวกมันว่าผู้ก่อการร้าย เออไออ๋อสองแถวโอนอ่านไม่ทัน Today ทุยพูดภาษาอังกฤษไปละ วันนี้เป็นวันแรกที่จะขนย้ายนักโทษไปหา ดี โอ พี มันไม่เคยมีตัวตน โอ้บอกเลยว่าเกมนี้มันเกมเก่านะซึ่งมันนานมากผมมีโอกาสผมไม่มีโอกาสได้เล่นเลยจริงๆพอโรงพยาบาลมาปุ๊บอยากเล่นก็เลยเล่นเลย เพื่อนผมรู้ทุกคนอยากรอผมดูแหละมั้งคุยใครเนี่ย เกมที่พี่เอกเขาเล่นจบไปพี่เอกฮาร์ล็อกเกอร์ก็เล่นจบไปเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวผมขึ้นเดี๋ยวค่อยขึ้นไอคอนตัวไอไว้ให้ ภาพสวยนะจริงๆ คือเกมนี้เป็นเกมที่ พี เอส สี่ ออกแรกๆเลยนะเกมนี้ก็ออกเลยมั้ง ซึ่งเป็นเกมที่ผมอยากเล่นมานานแล้วแต่ผมไม่มีโอกาสได้เล่นเลยจริงๆ ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ ขออภัยด้วยนะครับช่วงนี้ นี่น่าจะเป็นรถขนนักโทษใช่ไหมไอ้ไงอาร์มี่ ตั้งชื่อรถใหม่ครับอาร์มี่คา อันนี้มันอะไรอะไรอ่ะ อ๋อจับจอยเอียง เฮ้ย โอ้โหต้องทำอย่างนี้เลยเหรอ อ๋อขยับจอยเอ้ยเจ๋ง ผมในศิลปะเกรดสี่ครับผม สี่เทอมลงกันอ่ะ อุ้ยใครเนี่ย มา มาเล่นกิจกรรมฝาผนังเนี้ยเหรอ แล้วแล้วนี่มันรูปป้ายรูปป้ายใครเนี่ย รู้สึกเหมือนป้ายตำรวจนะเพื่อน โอเคตรงไหน เอ่ออ๋อนี่นี่นี่ น่ะอะไรวะเนี่ย โอ้โหฉีดต่อด้วยครับผม ดำ ข้างมือถือมือซ้ายถือโดนัทมือขวาถือปืนแน่ๆเลยลักษณะเหมือนโดนัทมาก เอาทำสีไม่เสร็จเลย ขอดูหน่อยดิ
Hey, if art is a crime, then just...
อะไรวะ เนี่ย โอ้
Damn it.
มันดูดีปะโอ้ยเวยเลย
Okay, think, Delsin, think.
เดี๋ยวสิคิดสิคิด ตำรวจมาแล้วใช่ไหม
Party at the Longhouse. Just gotta get there, mingle, establish an alibi.
ปาร์ตี้ที่ลองเฮาส์ ไปที่นั่น เข้าไปโป่ง ชน
I'm a goddamn criminal mastermind.
ขวาเขาอ้างแล้วก็ โอ้ฉันนี่มีฉลาดจริงๆเลย นี่ต้องต้องไปที่นู่นใช่ไหมเดซิน เฮ้ยเราชื่อเดลซินนะครับผม
Right.
โอเค
This should work.
นี่น่าจะ work โอ้มันไม่ work แล้วไงเพื่อน
Well,
เวเดอร์
Who's out there?
ใครอยู่ข้างนอกอ่ะ ป้า
it's just me, Betty.
ผมเองครับเบตตี้
Would you put this stapler down?
Delsin!
Seriously.
เอาเอาเครื่องใช้ไฟฟ้าลงก่อนได้ไหม
What are you doing here? Why aren't you at the big to-do at the Longhouse?
มันทำอะไรที่นี่เนี่ย ไม่ได้ทำปาร์ตี้อยู่ที่
Um,
Longhouse เหรอ
uh, yeah, I just didn't feel all that accomplished tonight, but you look amazing.
เออใช่อ่ะ วันนี้ผมไม่ค่อยสูบพวก ชาว อาโคมิ สพวกนั้นเท่าไหร่แต่ผมยกเว้นป้าคนหนึ่งนะ
It looks great on you. Seriously.
What were you doing up on the roof?
จะทำอะไรบนดาดฟ้าฮะ
Hmm?
Nothing.
ผมไม่ได้ท ำ
Were you up to mischief?
ก่อเรื่องมาใช่ไหม ออกมาฉันรู้ว่าแกอยู่ในนั้นนะ ออกมาหรือว่าจะให้เรียกเบตตี้มาเปิด
You were up to mischief.
Okay, well, come on, seriously, what are you gonna do here?
หามาหาเรื่องมาจริง ด้วย เดี๋ยว
Uh, well, I have no choice.
ผมจริงๆผมไม่ได้ทำ
He's a cop.
ไม่มีทางเลือก
I have to be back here in five minutes, and if you're still here...
เขาเขาเป็นตำรวจนะ เดี๋ยวป้าจะกลับมาในห้านาที แต่ถ้าเธอต้องการจะหนีก็ไปทาง
Thanks, Betty.
โน้น ขอบคุณครับเบตตี้
This is the last
Last time.
นี่คือครั้งสุดท้ายแล้วนะ
time. Now I have to go back to my office.
<laughs> รู้รู้เดี๋ยวสิรู้
Apparently, I'm getting a phone call.
ตอนนี้ฉันจะกลับไปออฟฟิศไปทำงานของฉันรับโทรศัพท์ เปิดประตู นี่คือคำสั่ง
Cannot believe he doesn't have anything better to do.
เด็กเชื่อเลยว่าทำสิ่งนั้นจริง
Hello, freedom.
สวัสดีอิสรภาพ บอกเลยว่า เกมนี้ผมอยากเล่นมานานมากแล้ว
And now the easy part. Get to the longhouse, set up an alibi.
พอดีมาอยู่โรงพยาบาลนี้ผมเป็นไวรัสลงกระเพาะนะครับผมเพลงโคตรมัน อ่ะ ไป ไปที่ Longhouse โอเค ข้างหน้าใช่ไหม อ่ะสุดยอดไปด้วยฟู
Out of my way!
Longhouse ข้างหน้าถอยไปสิ อ่ะ โหแล้วมาทางนี้เหรอ ภาพสวยมากเอาจริงๆ ไป <laughs> วอลเลน Uncharted โอ้โห
Ah, gull crap.
โอ้ไปเลยขี้เออไม่ใช่ แฝดสองตัวเกิน สี่เหลี่ยม drop โอเค
Halfway there.
อีกครึ่งเดียวโอ้ถึงแล้วถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้วเห็นแล้ว นั่นไง Longhouse ฮ่าฮ่า อุ้ยมีหอเอาว่ะเขาเรียกว่าหออะไรวะลืม
Hell was I when I tagged that guy?
พวกที่มันอยู่มานานแค่ไหนเนี่ยไม่รู้เหมือนกันสิเราเพิ่งเล่นไม่เคยอะไปถึงเราอะ ไป ขึ้นไปขึ้นไปเจสัน ไป ไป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 
Shoo! Shoo!
ไปไปออก ไป
Shoo, get out of here.
โอ้โหโคตรสูง อ่ะ
That was close.
ไม่ต้องไม่ต้องม้วนหน้าม้วนหลังอะไรทั้งนั้นเก่งเกิน ไปครับเจสัน กดสี่เหลี่ยมตกลงไปใช่ป่ะ แล้วผมกดสี่เหลี่ยมจะเกิดอะไรขึ้นครับท่านผู้ชม ครับ
Don't look down, don't look down, don't look down.
จะมองลงจะมองลงอ่าไม่มองลงก็ได้อ่ะมองขึ้น ทำอีกอย่างทำอีกสั่งสั่งอีกอย่างทำอีกอย่างขึ้นไป
And the plan is working perfectly.
โอ้แผนที่มันใช้ได้จริงๆ วันนี้อ้าว
Hey, man. I've been looking
อ้าวสวัสดีเพื่อน
like forever for you.
เออเราจะว่าเราไป
We should probably just get inside.
คุยกันข้างในดีกว่านะ
Any idea how embarrassing it is for me to keep arresting my own brother over and over and over again?
รู้มันเป็นไอเดียที่โง่เง่าแค่ ไหนที่ต้องการจับน้องชาย ของตัวเองตลอดเวลา แล้วก็ครั้งแล้วครั้งเล่าเนี่ย
Maybe you should stop arresting your brother over and
แล้วทีหลังนายก็หยุดจับ สิ
You think this is a joke?
over and over again.
Is this
No, I don't.
คิดตลกเห รอไม่มันไม่ใช่งั้น
how you want to leave your mark on the world, huh? You think this would make our parents proud?
คิดว่าเราจะเออเออ หรือว่าพ่อแม่เราจะภูมิใจเหรอ
Misdemeanor vandalism?
Listen, man, there's a lot of scary shit in the world, and while I'm out there actually trying to assert my talent and cause...
ฝันนะ พวก ฉันแค่ กลัวออกไปแสดงความให้โลกเห็นออกแสดงความสามารถ
Assert your talent? I mean, what the hell always do this, Reggie.
อ๋อแสดงความสามารถเหรอแล้วไม่ได้เออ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 ทะเลาะกันไปเลยอะ
Why don't you just let me be who I am?
Big, bad, scary shit you're gonna stare at from.
If you would listen, I would explain it to you.
Really, because I don't seem to get it.
Reggie.
What?
อะไร
Truck.
รถบรรทุก เฮ้ย อันนี้รถที่เราเห็นต้นเกมใช่ไหม เฮ้ยนี่มัน bioterrorist นี่ว่ะ ที่เขาเรียกว่าผู้ก่อการร้ายอ่ะ ใช่ แบบพวกนี้ไหม
I'm going after those two. You stay back.
ใช้ตามสองคนนั้นไป
That thing's gonna blow.
แกอยู่นี่
Stay away from the exploding thing.
อย่าเข้า ใกล้ ของของระเบิดได้
Got it.
ห้ามเข้าใกล้ของมีไฟแต่เราจะเข้าเราเก่ง หาผู้รอดชีวิตอ่านี่ไงเจอแล้ว โอ้เราไปช่วยมันออกมาอย่างนี้เราไม่เป็นไรเหรอ
Holy shit, dude.
โอ้เว้ยเพื่อน มันเป็นเพื่อนกันตอนไหนวะ
Thought I was gonna die.
ขอบคุณมากเพื่อนครั้งเกือบตายแล้วโอเคไหม โอ้เว้ยตำรวจ เอ้ยอะไร
Hey, let him go!
เฮ้ยปล่อยเข้าไป
Let him go, and keep your hands where I can see him.
เฮ้ยปล่อย เข้าไป ยกมือขึ้น
I don't want to hurt nobody.
ฉันจะทำอะไร
I just want to get going before she gets here.
ฉันไม่อยากทำร้าย ใคร
I said let him go, or I will shoot you.
ฉันแค่ต้องการ ไป ก่อนที่เธอจะมาที่
Reg?
ฉันบอกให้แกปล่อยเขาเล็ก
I said I don't want to hurt nobody.
โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยปิ้งฉันอยากทำร้ายใครแล้วนะ เฮ้ยเอาเฮ้ยแล้วจะไปจับมือมัน อะไรวะเนี่ย What the อ้าว โอ้โห นี่แค่จับมือมัน ลามถึงนี่เลยเหรอ
Reg?
เร็ก เกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย เมื่อกี้เนี่ยเองไปจับมือไอ้เจ้าตัวไบโอเทลิสไม่ใช่เหรอเราหาเล็กจี้
Gotta find Reggie.
โอเคเฮ้ย what
The hell was that? I...
บ้าอะไรเนี่ย
What the hell?
what the fuck เอ้ย
Happening to me?
เกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย
God, no!
โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยปิ้งเอ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
Stop it!
หยุดหยุดหยุด เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
What's going on?
มันเกิดบ้าอะไรขึ้น อะไรวะเจสินได้พลังอะไรมาเนี่ย โอ้โอ้เวยเลย
Oh my God.
โอ้พระเจ้า
Make it stop!
หยุดมันทีเฮ้ย
Reg!
เฮ้ย
Reg, I really need you!
เล็ก เล็กฉันต้องการนาย ไปไงวะ อ๋อกด โอ
What's going on?
โอ้มันเอ้ยเดซินเขาคุมได้แล้วเหรอวะ
Reggie!
เล็กจี้ ฉันบอกฟังให้ก่อนถอยไป อะไรเฮ้ย เฮ้ย
No!
ไม่
Reggie!
เล็กจี้ เล็กจี้เหรออยู่นี่เอานี่ไง
Reg? You okay?
โอเคโอเคไหม
Nelson, what was that?
เดี๋ยวซิน น้ำบ้าอะไรอะ
I gotta get that thing off you.
เดี๋ยวฉันค่อยเล่าให้นายฟัง
I gotta get you out!
ตอนนี้เอาเอานายเอามาก่อน
Yeah, okay. Okay, just,
โอเคโอเคโอเค
just help me push!
โอเคช่วยช่วยฉันดันหน่อยอ่ะดันไป อืม อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 สิใจเย็นใจเย็น
No, no, no!
โอ้โห
Shit. I can't stop it, man.
โห แล้ว
I can't stop it.
แล้วพี่เราเป็นตำรวจไม่ใช่เหรอ วะ
It's okay, it's okay,
Reggie, I can't stop it, man.
it's okay. You're okay. Just breathe.
โอเคมันโอเคหายใจเข้าลึก
Breathe.
หายใจเข้าลึก
You're all right. You're all right.
โอเคโอเค นะ
I'm one of them, man. I'm one of them.
ผมกลับไปพวกมันแล้ว
No!
ไม่ไม่
No.
ไม่
You are my brother.
นายคือน้องชายฉัน
All right? You are my brother.
เข้าใจใช่ไหม นายคือน้องชายฉัน
This thing with you is gonna pass. I promise.
เรื่องนี้มัน จะผ่านไปฉันสัญญาฉันจะแก้รักษามันให้
We'll fix it. All right? You with me?
เชื่อใจใช่ไหม
You with me?
Okay.
อยู่กับฉันไหม
Okay, get out there.
โอเคโอเค
There is a bioterrorist.
เราออกจาก ที่นี่กัน
We gotta stop him before he gets to the rest of the tribe.
ไบโอทิสมันหนีไปแล้วเราต้องหยุดเขา
Right?
อ๋อไอ้เจ้าหน้าเหรอนั่นไงมันมัน ทำลายเรียบร้อยแล้วนักการนาย
I need you.
แล้ว
I need you right now.
นักการนายแล้วตอนนี้
All right? Okay, come on.
ขึ้นมา ไป
You good?
โอเคนะ
Let's go.
โอเคครับไป follow เร็กจี้ ตามเร็กจี้ไป ไปที่โรงงานปลากระป๋อง
Promise me you won't use any of those
สัญญากับฉันก่อนว่า นายจะไม่ใช้พลังนั่นอีก
tricks, okay?
I wouldn't have been able to even get to you back there if I hadn't.
ถ้าฉันไม่ใช้ฉัน ก็ตามนายไม่ทันอ่ะ
Just promise me you won't do that.
สัญญาของเราจะไม่ใช้อีก
Hey.
โอเค
I don't want you to think what's happened is, is a good thing, okay?
แน่ใจนั้นจะใช้ไม่ไม่ไม่ต้องใช้อะ ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอย่างนี้เนี่ย
Because it's not.
ก็เพราะอย่างนี้ไงถึงไม่
Sheriff, we can't get in!
นายอำเภอ
The button's jammed!
ประตูปุ่มมันตัวปุ่มมันพัง
I think Betty's still inside.
อะ เบตตี้อยู่ในนั้นนะ
Jeez, man, the latch is melted.
Locked.
มันเข้าไปไงเนี่ย ประตูมันล็อก
How the hell did he get through?
I think he ran through.
เราวิ่งเข้าไปไง อะ ฉันวิ่งผ่านได้นะแต่
You can do that?
It's only one way to find out.
ทำได้เหรอ งั้นก็เอาเลยเอาจริงดิพี่พี่บอกห้ามใช้ไม่ใช่เหรอเอาก็เอาเอา
Nelson's a bioterrorist too.
เดี๋ยวสิก็ไปขั้วงั้นเหรอเอาเดี๋ยว
Wait, he's not...
ผมเพิ่งได้มาเมื่อกี้อะโอ้เว้ยเลย
Tribe hears about you, there's gonna be a
เขาดี
Fine, go.
เขาก็ใจผิดมาแล้ว
Control the mobs.
เออไป ไปหาทางเข้า
I'm, I'm coming back with help. See if Betty's in there with the bioterror.
ปุ๊บ เฮ้ย โอ้โห โอเค
Fence.
โอเค
Good to know.
ดีที่รู้จัก ไป beautiful โอ้โห ภาพยังสวย ตรงอ่ะ
Wow,
โอ้ยกระจกไปบาดเลยไงโอ้
that should have hurt.
มันควรเจ็บนี่ เอาไม่เจ็บหรอเดซิน เฮ้ย ยังไงวะเดฟซี่ โอ้ย ไฟเต็มเลยอะอ่ะฮ่าของเล่นจ้า สี่เหลี่ยมครับ อืม
Yeah, this'll work.
อื มอืมเอาไปกิน
Don't spoil the surprise.
นี่ เอาออกไปสิ โอ้ประกายไฟยัง สวย
Almost there, Betty!
ผมกำลังไปแล้วเปตตี้
Gotta get out of here, lady.
คุณต้องออกไปทางนี้คุณผู้ หญิง
Trying to help you, lady.
ถอยออกจากฉันฉันมาช่วยคุณนะถอยออกไปจากฉันหยุด
Stop!
เดี๋ยวซิน
I was just trying to create a diversion.
มึงนี่เอง
I
ฉันแค่ ต้องการสร้างความสนใจ
didn't know anybody was in here.
You did this to me!
ไม่อยากให้ฉันไม่คิดว่าใครจะอยู่ในนี้
You're a conduit?
แกทำให้ฉันเป็นอย่างนี้ แกเป็นคนผิดเหรอ
I'll explain later, but you gotta get out of here now!
เบตตี้ คุณต้องออกไปทางนี้ก่อน เดี๋ยวผม เล่าให้ฟังทีหลัง
Good, I'm gone.
มันฉันไปละ
Not until you fix this first!
มึงแก้นี่กูก่อนดิ โอ้ย เอาพลังคืนไปดิ เอาเฮ้ย เดี๋ยวสิไปจับมันแล้วพลังมันก็ได้เพิ่มมาสิ
I spent most of my life behind bars. It's easy enough to bust out.
ชีวิตหลัง ชีวิตของฉันหลังในคุก นั่น
You just gotta wait for that golden opportunity.
มันต้องรอเขาว่าโอกาสทอง
When I got my powers,
มันแหกคุกเข้ามาออกมาเหรอ เมื่อฉันมีพลังนี้
hell, I was
ก็หมายถึงว่าฉันจะไร้เทียมทาน
unstoppable. Until the D U P caught up with me.
และ ดี พี ก็จับฉันได้
Yeah, they got a special hole they like to toss folks like me in.
ใช่ มันจับคนเหมือนฉันเข้ามาอยู่
Figured out a way to bind us all up so we couldn't use our powers.
หัดให้พวกเราไม่ใช้พลังไม่ได้
But that also meant they had to feed us, wash us, even wipe our goddamn asses.
นั่นหมายความ ว่าเขาต้องป้อนข้าว เรา อาบน้ำให้เรา
That's no way for a man to live.
นั่นไม่ใช่ชีวิตของมนุษย์ซะเลย
There's no way.
ไม่ใช่เลย
They had this red-headed bitch there,
พวกเขากับผู้หญิงผมแดงบ้าๆคนนั้น
really into needles and scalpels. She called what she did to me tests.
ได้ทำการ ทดลองฉันทุกอย่าง
But if you do enough time, you learn a few tricks.
แต่ถ้ามันถึงเวลา แล้ว
Just gotta be patient.
มันก็จะมีทริคเล็กๆ น้อยๆที่เอาไว้แหก
Sooner or later, they'll screw up.
ได้
They always do. You maybe see something or you hear something.
พวกเราได้ยินว่าจะถูกขนส่ง ไปที่ที่
Learn things you weren't supposed to know.
ดีกว่า โดยที่ไม่มีใครรู้ว่าที่ไหน
So when that bitch put the three of us in that wagon, I knew what was coming.
และพอเราออกจากรถ เราก็รู้ได้เลยว่าอะไรมันกำลังมาแล้ว
A golden opportunity.
โอกาสทองไงเรา ถ้าผมแปลผิดแปลถูกขออภัยด้วยนะครับผม ที่ที่มันแหกคุกมาได้เพราะอย่างนี้ใช่ไหม
I saw you
ฉันเห็นแก
poking around inside my head.
ฉันเห็นแกในหัวฉัน
It was me? I thought that was you. You saw it, right?
เห็นฉันเหรอฉันก็ว่าฉันเห็น นายนะ
The D U P prison. If she catches you, that's where you're going.
เห็นไหม ยู พีคุกยูพีอ่ะ ถ้าถ้าเธอจับนายได้เธอนายต้องอยู่ที่นั่น
Wait, wait, wait!
เดี๋ยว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 มานี่ก่อนเอาพลังคืนก่อนดิไปไหนวะโอ้ยโอ้โหมันมันแดดไฟเลยอะ
I'm warning you, kid.
ฉันเตือนแกแล้วนะเจ้าหนูถอยไปกูไม่ถอย
Back off! Going anywhere
ฉันไม่ไปไหนทางนั้น
until you fix this!
จนกว่าแก จะแก้นี่ให้ฉัน
Listen, I don't know what happened,
เอาพลัง คืนไปได้หอย
but you better be ready to disappear.
Why?
มันนี่ทำไม
You're a conduit now, kid.
แกเป็นคนดีแล้วเจ้าหนู
Bioterrorist. Welcome to the world of run for your life.
อืมเอาคืนไป
And that's what I aim to do, even if I gotta go through you.
ไม่เอาไม่เป็น ไม่เป็นเกมนี้ถึงถ้าถ้าเป็นแล้วต้องไปอยู่ใน
Anywhere till you fix this!
คุกนั้น ถ้าเป็น
This ain't something that can be fixed.
โอ้ย
Then, then
ถ้า เป็นแล้วต้องไปอยู่ในคุกนั้นไม่เป็นดีกว่า
at least show me how to control it.
Ain't got time. D U P's coming, and she knows I'm onto her plan.
นี่เอาคืนไปด้วยพลังอะเอาพลังคืนไปโอ้ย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 นี่เอาพลังคืนไปมันยิงปิ้วๆ อะไร
This fire's only gonna buy two, three minutes diversion tops. I gotta get now.
เอาวันนี้ไป
Ain't going back to Kurt and Kay.
นี่
Yeah, well,
อะไรเอ้ย แน่สิ
whoever's coming is coming for you, man, not me.
พวกเขามาจับนายเพื่อนไม่ใช่ฉัน
You've been seen, son.
เดี๋ยวก็รู้ เจ้าหนู
Folks here know about you, and she's got a way of making people talk.
เดี๋ยว รู้เขาจับใคร ไปไหนวะมานี่เลย
Good luck, kid.
Oh, hell no.
ลาก่อนเจ้าหนู
No way I'm gonna die in a fish guttery.
เดี๋ยวดิ ออกไปแล้ว ออกไปเลยไป
Listen, let me go.
ฟังนะปล่อยผมไป
Just let me walk away.
ปล่อยผมไป
Nobody's ever got to know about any of this.
แล้วจะไม่มีใครรู้เรื่องนี้
Wait a minute! Stop and talk about this!
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวย้อนเดี๋ยวก่อนเฮ้ยผมเออจับได้สักที
Oh, Henry,
โอ้เฮน รี่
I am so very disappointed in you.
ท่านนี่ผิดหวังในตัวนายจริงๆเลยนะมันฆ่าเลยเหรอ
Well, we got him, right?
เอ้ย
I, uh,
เราจับใครได้แล้วใช่ไหม
flushed that mean old conduit for you.
จับคนที่ เป็น conduit ได้แล้วใช่ไหมทุกคน
Good job, everybody.
ทำงานได้ดีมากทุกคนขับได้เลย
Bioterrorist!
ผู้ก่อการร้ายเฮนรี่ดอทชี่
Henry Daughtry is bioterrorist.
ถือผู้ก่อการร้ายนะ
Conduit
conduit นะ
is a word used by traitors who sympathize with their cause.
มันเป็นสิ่งที่พวก กบฏพวกนั้นเรียกกันเอง
You're not a traitor,
นายไม่ใช่ใช่ไหม
are you?
I, uh...
เอ่อ
try not to be. <laughs>
ผมก็พยายามไม่เป็น
You seem nervous.
นายดูกังวลนะ
No, I'm not nervous.
โอ้ไม่ไม่ผมไม่ได้กังวลอะไรเลย
It's been my experience there are only two reasons for people to be nervous.
เอ้ยเบต ตี้ มีเหตุการณ์อยู่สองอย่างที่ทำให้คนกังวล ได้
Either they're cowards,
ไม่ กลัว
or they have something to hide.
ก็มีอะไรปิดบังไว้อยู่
Well, you know, I also get
รู้ไหม
nervous around pretty girls.
บางทีผมก็กังวลที่อยู่ใกล้ผู้หญิงน่ารัก
You were in there with that bioterrorist for some time.
เขาได้ แบ่งปันอะไรให้อยู่ข้างในนั้น
Did he share anything with
เขาได้แบ่งปันอะไรให้นายหรือเปล่า
Um,
ฮะ
you? Did he say anything
share.
แบ่งปันเหรอ
to you? Share any of his
เขาได้บอกอะไรเกี่ยวกับ
ramblings about conspiracies?
แบ่งปันอะไรนายหรือเปล่าพวกนั้นน่ะ
Um,
Um,
อ๋อ
no, he didn't.
ไม่
He didn't share anything.
เขาไม่ได้แบ่ง ปันอะไรผมเลย
Good.
อ๋อดี
That's good to hear.
ได้ยินดีที่ได้ยินอย่างนั้น
You see,
ลิ้นพันแล้วเนี่ย
we are engaged in a life and death war with these bioterrorists, and it's my job to do
รู้ไหม ชีวิตของความ ตายสงคราม ระหว่างผู้ก่อการร้ายกับอาชีพของฉันเนี่ย
whatever it takes to ensure that we win that war.
มันจะ ฮะ
What? That's kind of funny because
เออ แต่ มันก็แปลกนะครับ
aren't you a bioterrorist too?
ที่คุณก็โอ้ยเดนซีมึงจะไปพูดทำไม
Okay, okay, okay.
มึงก็ปล่อยไปดีก็ได้จะพูดทำไมเนี่ยโอ้งานกูทำอย่างเงี้ย
Yes, I am.
ใช่ฉันเป็น
Sometimes you have to fight fire with fire. And it's clear now that you're not a coward, which means there's something that you're not telling me.
บางเวลา เราก็สู้กันเอง เออเอาคนไปด้วยกันนะเอ้ย
What are you, what are you doing?
เดี๋ยวทำอะไร
You can't do this, you crazy? I've got rights!
มึงจะบ้าเหรอทำอะไรไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้นะ
I have the legal authority to suspend those rights whenever I feel it's necessary, like now, for instance.
จนกว่านายจะบอกความจริง
I'll ask again.
ฉันจะถามนายอีกครั้ง
What happened in there?
เกิดอะไรข้างใน นั้น
And I will tell you again.
ผมจะบอกคุณอีกครั้งว่าไม่อืมเห็นแล้วเจ็บแทน
I'm told that hurts.
ฉันบอกแล้วครับมันเจ็บมากอุ้ย
Maybe I know what happened in there.
ฉันรู้ฉันรู้มันเกิดอะไรขึ้นข้างในนั้นเลตตี้ไม่
Really?
จริงเหรอ
Still nothing.
ไหนมีอะไร
Well,
แล้ว
unless you decide that you do have something to tell me,
แล้วคุณจะ ทำอะไรกันล่ะบอกฉัน
I'll go chat with that nice old lady. But you should know, concrete is especially hard on
ปล่อยผู้หญิงคนนั้นไป หรือว่าจะให้ฉันทำเหมือนเอาคอนกรีต
brittle bones. And if she doesn't talk, I'll just move on to the next one, and the next, until I find someone who does.
ทำอะไรกระดูกเธอ แต่ถ้า เธอไม่พูด เธอก็จะเป็นราย ต่อไป
So do you have something you want to tell me?
แต่ต้องการจะบอกฉัน
Or do you prefer that I move on to your friends here?
ต้องการให้ฉันทำกับเพื่อนนายงั้นชิปหายจะบอกนะว่าโอ้โหนี่อะไรเนี่ย Sacrifice the trip อันนี้ทางเลือกของการเป็นคนเลวเพื่อเป็นการปกป้องตัวเองโอ้ยเป็นคนเลวไม่เอาอันนี้คนดีคือ protect เฮ้ยต้องปกป้องเบตตี้ดิไป
I'm a conduit.
ผม conduit
What?
I said
อะไรนะ ได้ยินแล้วดิ
I'm a conduit,
กูบอกว่า กู conduit ได้ยินไหม
all right? I caught it a second ago from,
กูได้มาเมื่อกี้
from that guy.
จากไอ้เจ้านั่นอะ
Oh, you caught it.
อ๋อได้มา งั้นเหรอตลกไปหาเอ้ยพูดจริงวะ
Very funny. Tell him.
อี อีอีเอ้ย
So, Betty,
โอ้โหไม่เชื่อ
maybe you can give me a straight answer.
เบตตี้คุณอาจจะให้คำตอบที่ดีกว่าฉันอะมึงทิ่มขาบ้าเลยเหรอ
Yeah, I'm told that hurts.
โอ้ผมบอกเลยมันเจ็บมาก อืมอ๋อมีการออสตาใช่สัญลักษณ์นกสองตัวที่อยู่ข้างหลังเราปะ Protector ผู้ปกป้อง ขั้นแรกของการเป็นฮีโร่ ตื่นขึ้น ตื่นขึ้น อะไรวะ อะไรวะเนี่ย อยู่ไหนวะดินซิน อ้าวขาหาย ไม่ไม่ขาขาจริงๆนะ ไม่ถึงแบบขาหายจากการบาดเจ็บ ไม่ใช่หายไปจากโลกนี้
What the hell's going on here?
ปวดหลังปวดหลังเกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ย โอ้โห ไอ้นี่ ออกข่าวแหนคนแซ่เป็นคนดี
Turn the longhouse into a hospital.
ทำไมฉันกลับกลับไปโรงพยาบาลโอ้โห
How long have I been out?
ไอ้ผมแดงมันทำขนาดนี้เลยเหรอวะ ไม่ใช่แชงคูดนะ ผู้หญิงคนเมื่อกี้ โอ้โหมันทำขนาดนี้เลย คนผมแดงนึกว่าแชงคูด หยอกครับหยอกหยอก
My God.
โอ้ย
How could anyone do this?
มันมันทิ่มไปในกระดูกเลยนี่ว่า
Did she hurt?
คงจะเจ็บมากเลยเนี่ย กระดูกแตกแน่ รู้ว่าสวมเกราะ ที่สภาพโดนทีน่าจะเจ็บมาก
And no one could stop her?
แล้วไม่มีใครที่จะหยุดเธอเลยได้ไง มันหยุดไม่ได้ไง มันมีพลังเหมือนเราอะ โอ้โห ผู้หญิงคนนี้ก็โดนทั้งขาเลย โดนแล้วก็ต้นคอด้วย โอ้พระเจ้าเบตตี้
Betty.
Delsin, dear, you're awake.
เดลซิน เธอตื่นแล้วเหรอ โหป้าโดนขนาดนี้ก็
So did Augustine do this to you?
เจ็บนะเนี่ย เอาคาตีเขาป้าด้วยเหรอ
You think I was gonna
อืม
rat you out to that ornery trot?
เรื่องป้าจะหนีไปกันเหรอ
Besides, at the time, it seemed like all the cool kids were getting their legs pierced.
ตอนนี้ ถึงเวลา แล้วที่ จะ
So that means everyone here.
ทุกคนก็อยู่ที่นี่เหรอ
We're Akomish.
ว่าคืออะโคมิส
We protect our own.
เราปกป้องซึ่งกันและกัน
No one here blames you for what happened.
ไม่มี ใครโดดเดี่ยวหรอกนะว่าจะเกิดอะไรขึ้น ใช่
Neither should you.
จนกระทั่งตัวเธอด้วย
Can't be ashamed for what you are. Can't help it.
เธอไม่ใช่ คนแตกกลุ่ม
You were born that way.
เธอมันจะทำมันได้
All that matters is
แต่มันจะดีขึ้นอย่างนี้เพราะ
I'm one of them now.
มีคนไปจัดการเขา
You're not one of those
นายเธอไม่หรอกจัดการเขาไม่ได้
beady-eyed bioterrorists who go around killing people higgly-piggly. You're a good boy. Just happen to have smoke coming out of your fingers.
นายเป็นคนดี นะ แต่เมื่อมี พลังสโมกเข้ามาในตัว
The reason we're in is the smoke coming out of my fingers.
Hey, Don't go down that road.
เหมือนเดซินจะใช้พลังตลอดเวลาเลย
If you're gonna be such a buzzkill,
ถ้าเราการจะไป
I'm gonna have to go back to sleep because I need my rest
ป้าก็จะกลับไปหลับ เพราะว่าตอน นี้ป้าต้องการ
so that I can get better and get on my feet again.
พักผ่อนเยอะๆให้ขา มันเท้ามันดีขึ้น
And I can rest now because you're awake.
ป้าพักผ่อนได้แล้วก็ตื่น ได้
Don't you worry.
ตอนนี้ไม่ต้องห่วงป้าหรอก
I'm gonna be fine.
ป้าโอเค
Really?
จริง
Mm-hmm. Just
ๆดูสิ ป้าไม่ได้ตายนะ ไปเถอะเดซิน
I'll fix this.
ผมจะรักษาป้า ไอ้ผมแดงทำขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย แค่เดซีคนเดียวทำขนาดนี้เลยเหรอโอเดซิน
Delsin! Damn it, I thought we were gonna lose you there.
เว้ยเลย แล้วมันเสียดายไปแล้วเนี่ย
Concrete in the legs?
แค่ คอนกรีต ทิ่มขาเอง
More than that.
Oh,
ไม่เจ็บหรอก
glad to see fast healing seems to be a part of your new, uh,
ยินดีที่ ดู ดูเหมือน healing ของนายจะเร็วขึ้นมากเลยนะหลัง
thing.
จากได้เจ้านั่นมา
Uh, speaking of which, um, the, the craziness with the
เออที่ต้องการจะคุยคือมัน บ้า
hands, is that gone yet?
I don't know, man.
ที่อยู่ในมือเออพลังบ้าที่อยู่ในมือนั้นหายไปยัง
There's no smoking in the longhouse, remember?
ฉันไม่รู้อะ ไม่มีใครเห็นใครสูบบุหรี่ในบ้าน ใช่ไหมล่ะ
I wouldn't want to get in the way of anyone's recovery.
ไอตอนนี้ฉันต้องการไปรักษาผู้คน
Recover? Hey, Delsin, these,
รักษาเหรอเฮ เดซิน
these people aren't getting any better.
พวกเขาพวกนี้ไม่ดีขึ้นเลย
They're dying, man.
เขาจะตายกันอยู่แล้วนะ
You don't know that.
นายไม่รู้เรื่องอะไร
But the doctors who came through here when you were out,
นี่ หมอบอก ว่า
they do.
ถ้ามันจะ เอาออกอะ
And they said that...
ต้องเอาเหมือนตอนที่มันเข้าไป
They said the only way those shards are coming out is the exact same way they went in.
พวกเขากำลังถึงจุด
What?
จบของชีวิตแล้วฮะ
But that that was Augustine and her concrete power.
แต่ออกสตินมีพลังคอนกรีตคนเดียวนะ
Yeah.
ใช่ก็คือต้องเอาพลังดึงออก มา
Hey, screw it, man. Looks like you and me are going to Seattle, and we're gonna go get her.
จะบอกนะเพื่อน เราไปที่ซีเทิลไปหาเธอเดี๋ยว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 
Whoa, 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 wait, what? You think you're just gonna charm her into coming back here with you?
นายคิดจะ ไปสู้กับเธอ
Come on, man, I know you took a bump to the head, but you two didn't exactly hit it off last time you were together.
ไปกับไปคนเดียวเหรอเดี๋ยว ใจเย็นนะ
Reggie,
มันอยู่กับโกรธโกรธไอ้จี้
I did this,
ฉันทำสิ่งนี้ขึ้นมา
and I gotta fix it.
ฉันก็ต้องเป็นคน รักษามัน
Oh, damn it, Delsin, you just got back on your feet.
เดี๋ยวไปด้วยเดซินนาย จะไม่ได้ กลับมานะเข้าใจไหม
Look, I know you went out, but the doctors have already
ฟังนะ
The
said the only...
ฉันรู้ต้องการจะช่วยทุกคน
only way it's getting out is with the same power. I get it.
ใช่แต่ต้องเอา เอามันออกด้วยการใช้พลัง
Which means
หรือไม่บางที
we don't actually need Augustine.
เราไม่ต้องการแค่เราไม่ ต้องการออกซิเจนก็ได้
We just need her power.
เราต้องการแค่พลังของเธอ
Okay, now you've lost me.
โอเคนายจะบอกฉันไม่เข้าใจอ่ะ
I'm a goddamn power sponge, remember?
ฉันก๊อปปี้พลังได้ถูก ต้องไหม
If I got smoke,
ฉัน ก๊อปปี้พลังสโมกได้แล้วทำไมคอนกรีตทำไม่
why can't I get concrete?
ได้
Yeah, but what, what if smoke was just a fluke?
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้สโมกอาจจะฟลุกเหรอ
I mean, think about it. You'd have to go through, uh, what, a thousand D U P guys just to get to her?
ฮะ ดูสิ ดี ยู พีมีเป็นพันถ้ามันไม่
Yeah, probably something like that.
ทำไม่ได้อ่ะ
I'll explain in the truck.
จะไปเอารถ บรรทุก
What truck? I
รถบรรทุก อะไร
don't have a truck. I...
นายไม่มีรถบรรทุก
That's my truck.
อ๋อรถกูดีกว่า โอ้ กูหาคู่กูหาคู่พี่น้องคนนี้ใช่ไหม
All right, I got this whole thing figured out, okay?
โอเคนะ ฉันจะเล่าแผนให้ฟังโอเค
We, we hit the town,
เออพวกเราไปไปโจมตีเมือง
we load up at the all-you-can-leech conduit power buffet,
ไป
maybe swing by the Space Needle, always wanted to see it, and then we're back home to save some lives.
คอนอิท พาวเวอร์บุฟเฟ่ เราไปไป เซไปนิดเดิล
You do realize when we hit the town, there's a fair chance the town's gonna,
แล้วก็ เราบอกว่า ไปโจมตีเมืองเหรอ
you know,
ที่ดี
hit back?
อ่ะ
What does that even mean?
It means that Seattle has half a million people that aren't exactly thrilled about the bioterrorists that are already there.
มันเป็นไงอ่ะ นี่ซีแอตเทิลอ่ะ มีผู้คนเป็นล้านละครึ่งล้าน
You think they're gonna welcome you?
มีผู้ติด ผู้ก่อการร้ายอีกโอ้โหเอ้า
No, but I'm gonna be different, okay?
Oh,
I'm not there doing what they do.
แต่ฉันไม่แตก ต่างโอเคนะ
I'm there to save lives.
ฉันไม่ทำเหมือนกันหรอกฉันต้องการช่วยชีวิตคน
I'm gonna be like Superman. I'll be
ก็เหมือนคล้ายๆกับซูเปอร์แมนนั่นแหละ
healing the sick and...
a hero. What, you think they're gonna throw you a parade?
รักษาคนไข้แล้ว โอ้เหมือนเล่นเป็นฮีโร่เลยนะ
Wake up, man.
ตื่นได้แล้วล่ะ ให้กันตังใจน้องหน่อยก็ได้โอ้โห
Look, don't worry, Del, all right? We're gonna fix this thing.
นี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ อยากโอ เค
I'm gonna find you a cure.
A cure?
การรักษา ตลก ว่ะ
Shooting smoke out of your fingertips isn't exactly normal, man.
Just because it's not normal doesn't mean that it needs a cure, okay?
ยิง คนบ้าอะไร ยิงฟัน จากนิ้วได้อะ ยิงฟันด้วยนะเมื่อกี้พูดผิด
Van Gogh wasn't normal. Gandhi wasn't normal.
Yeah, but people weren't scared of Gandhi, all right? People are afraid of bioterrorists.
people บางคน people เมื่อกี้พูด
They're freaks.
people ไม่กลัว
See, that's pre-programmed bull.
อะ อะไรวะ ขี้ศักดิ์สิทธิ์นั่น holy shit
Huh.
เยี่ยมเลยฮะ โอ้ปิดทางว่ะเออแล้ว
Well, looks like we're walking the rest of the way.
ดูเหมือนจะต้องเดินแล้วล่ะ
What? What? Yeah.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไหนไปไหนเดี๋ยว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 
Where are you going? Hey. Damn it.
เวยเลย
Holy crap, would you look at this?
โอ้โห
Look, you know, if you're having second thoughts, I completely...
ดูนะ รู้ไหม ว่านี่มันเร็วมาก
Kidding me? This is amazing.
มันจะล้อเล่นเหรอนี่มันสุดยอดมากเลยนะ
This is destruction.
นี่มัน แปลกประหลาดต่างหาก
This is self-defense, man. The roadblock was set up to attack them.
นี่มันสุดยอดมากต่าง หากเปล่า
Yeah, because they're bioterrorists.
โดยโจมตีเนี่ยเพราะว่านี่ มันพวกเขาคือผู้
Well, it didn't stop them, and it's not gonna stop this bad boy either.
ก่อการร้าย เราก็หยุดเขาสิ ไป walk to Seattle โอเคนะเข้าไปต่อคลิปหน้านะ คลิปนี้เดี๋ยวขอลาไปก่อนนะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง PlayzMaker ที วี ที นะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง PlayzMaker ที วี ที นะครับ ส่วนครั้งนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บาย See you again next year เจอแล้วเฟิร์ครับผม ไป